สองอัน สองแพ็ค ส่วนของหนูก็จะเป็นตรงนี้เดี๋ยวเราได้ชิมทุเรียน สุกๆ โอ้โห
เนื้อสวยงามมากสวยทุกภูเลย
ใช่สวยจริงๆค่ะ สวย
นี่สามร้อยสวย
อ่า สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านทุเรียนนะคะ เรามาหาแม่ค้า เรามาชิมทุเรียนกันเดี๋ยวเรามาดูร้านทุเรียนหนามทองเลยนะคะ เขาบอกว่ารับประกันเนื้อแท้เลย เราอยู่ที่ร้านทุเรียน ซึ่งตอนนี้คุณพี่เขาก็มีลูกค้าเข้ามากนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นขายไปได้หลายชุดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังปอกทุเรียนเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ วิธีการปอกทุเรียนแล้วก็การดูเนื้อทุเรียนนะคะ นี่ นี่ค่ะ ร้านพี่จิค่ะ ทุเรียนหนามทอง เรามาดูมืออาชีพปอกทุเรียนกันนะคะ คุณพี่ทำไมถึงชื่อร้านหนามทองคะทุเรียนหนามทอง
คนตั้งชื่อ
อ๋อ เป็นคือแล้วอันนี้ลูกสวย
เพราะว่า
สงสัยเป็นของหนู
ทุเรียน
อันนี้
ทุเรียนอ่าผลเป็นหนามผลทุเรียนเป็นหนาม
ผล จ้ะ
เนื้อสีทองค่ะ ก็เลยตั้งชื่อว่าทุเรียนหนามทอง
ค่ะ
เนื้อสีทองสวยเหลืองสวยค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่ค่ะ
สวยคูสวย
ผมชั่งเนื้อขายครับมีสองแบบคือขายเป็นลูกโล
อ่า อันนี้กี่ภูคะ
สองภูค่ะ
อ๋อสองภูก็คือห้าเม็ดเหรอพี่
สองภูคือสองเม็ดค่ะ
อ๋อสองภูคือสองเม็ด
ค่ะใช่ค่ะ
หนู หนูก็นึกว่านับหนึ่งสองสามเม็ดไปเลยอย่างนี้ อ่า แล้วก็ชั่งก่อนดูราคา อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในเหรอคะ
เนื้อสุกพอดีค่ะ
สุกพอดี
ค่ะ เจ็ดศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง
อ๋อศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด สามสามร้อย
ครับเป็นลูกหรือว่า
สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้เนื้อสวย
อ่า อันนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบ
เลขสวยนะคะเลขสวย
เลขสวย
มาแน่งวดนี้
งวดนี้เลยล่ะคะ นี่ท่านใดที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ ที่ถนนหลักเมืองเส้นสุรินทร์สังขะนะคะ ก็จะเจอ ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็สามารถมาซื้อทุเรียนกันได้นะคะ ทุเรียนรับประกันคุณภาพเนื้อของแท้เลยนะคะ ร้านทุเรียนหนามทองนะคะอันนี้มาเจอพี่จี้พี่หนานนะคะ อันนี้ขายทุเรียนมาเมื่อกี้คนมาอุดหนุนเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลย มาดูพี่เขา ปอกทุเรียนกันก่อนในช่วงนี้ พี่ไปรับทุเรียนมาจากไหนคะ
ที่ตลาดสุรนครค่ะ ที่โคราชค่ะ
อืม ที่โคราชใช่ไหมคะ
ค่ะรับกับเจ้าประจำค่ะ
อ๋อพี่มีเจ้าประจำใช่ไหม
ค่ะ
พี่พี่ไปรับมาแล้วก็ต้องต้องยังไงต่อคะบ่มทุเรียนต่อไหมพี่หรือว่ามาขายเลย
ต้องบ่มก่อนค่ะ เพราะว่าทุเรียนรับมาก็คือเขาส่งมาแล้วก็คัดเราก็เลือกเลือกไซส์ทุเรียนค่ะว่าเราเราจะเอาเกรดไหนไซส์ไหนมาขายก็จะมีไซส์เล็ก
จ้ะ ค่ะ
ไซส์กลาง
ไซส์เล็ก เราดูยังไงคะที่พี่เอาไซส์ตัว
เบอร์เล็กวันนี้เรามีเบอร์กลางกับเบอร์เบอร์พรีเมียมค่ะ เบอร์สวย
อ๋อเบอร์พรีเมียมเบอร์สวยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะจ้ะเบอร์คัดสวยค่ะ
เบอร์คัดสวยเลย อ่าแล้วพี่ พี่ต้องบ่มเมื่อกี้นะคะที่บอกว่าต้องบ่มก่อนนี่ต้องดูยังไงคะถึงว่าจะสุกก่อนหรือว่าเอามาขายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเรา
ก็คือทุเรียนที่ตัดมาแล้วเป็นทุเรียนที่แก่แก่แล้วเราก็เอามาบ่มประมาณสองคืนค่ะเริ่มสุก
จ้ะ สองคืน
สุกก็ขายได้ค่ะ
จ้ะ
เราดูลักษณะทุเรียนก็คือ ดูจากลักษณะภายนอกก็คือดูจากหนามทุเรียน
ค่ะ
หนามจะเริ่มงอ ร่องตามร่องพูจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกรอบนอกหรือนุ่มในคะเฮ้ย
อันนี้เปลี่ยนเป็นเป็น
เป็นเป็น อ่าเป็นแพ็คสามห้าห้า
อีกแพ็คหนึ่งสามร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ
จ้ะ
พูใหญ่
โอ้ผู้ใหญ่โอ้โห
จ้า
คือร้านพี่พี่จี๊ดค่ะขายดีมากๆเลยค่ะคือตั้งแต่ยืนมาพี่เขาปอกตลอดเลยตอนนี้ก็ใกล้จะปิดร้านแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าลูกสุกของพี่ใกล้หมดแล้วบอก
ค่ะ จ้าใช่ค่ะเหลือไม่กี่ลูกแล้วค่ะลูกสุก
อืม แล้วทุเรียนเขาจะดูเป็นล็อตๆยังไงพี่ที่บอกว่าเป็นรอบๆอะค่ะเป็นช่วง
หมายถึงว่าที่เราเอามาเพาะขายใช่ไหมคะ
ๆที่เราไปรับใช่ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือทุเรียนมาล็อตหนึ่งก็คือจะมาล็อตเดียวกัน
ล็อตเดียวกัน
ค่ะใช่ค่ะเนื้อเดียวกันเราก็เอามา บ่มไว้แล้วเราก็เคาะขายนะคะลูกสุก
จ้ะ พี่ต้องไปรับที่
หรือหรือเราจะเอาแบบว่า เนื้อหนึ่งเนื้อสองมาก็ได้ให้ให้สุก
เดี๋ยวยังไม่หมด
ให้สุกเคาะขายไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
มีเนื้อหนึ่งเนื้อสองถ้าเนื้อหนึ่งก็คือสุกท้ายรถก็คือไม้แรก เราเอามาก็คือไม่ต้องบ่มเราได้ได้ขายเลยนะคะเหมือนประมาณว่าสวนเขาตัดมาแบบว่าแขวนไว้แก่เต็มที่แล้วตัดมาแล้วก็คัดมามาถึงเราก็ได้เคาะขายพอดีค่ะ
อืม จ้ะ ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นทุเรียนจันทบุรีเหรอคะพี่
ค่ะใช่ค่ะหมอนทองจันทร์ค่ะ
อ่า หมอนทองจันทร์อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
เนื้อสวยมากค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นของทุเรียนจันทร์ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะทุเรียนจันทร์ทุเรียนระยองค่ะ
อ๋อทุเรียนจันทร์ทุเรียนระยอง ทุเรียนอันไหน พันธุ์ไหนอร่อยคะพี่หรือทุกยี่ห้อเลย
อร่อยทุกสายพันธุ์เลยค่ะ
อ๋อ รับประกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทุกสายพันธุ์ อย่างเช่นกล่องนี้ก็จะนับเป็นกี่ภูอะคะพี่
นับเป็น ห้าภูค่ะ
ห้าภู
ค่ะ
อืม ห้าภู
เนื้อสวย
ค่ะ อ่า เราจะมาดูกล่องนี้กันว่าราคาเท่าไหร่ ตอนแรกเราก็นึกว่านับเป็นเม็ดเม็ดเม็ด อันนี้ก็นับได้เกือบแปดเม็ด สิบเม็ด <laughs> อ่า บอกว่าขายใกล้หมดแล้ว แล้วทุเรียนของศรีสะเกษจะมาล็อตไหนคะพี่
ประมาณช่วงกลางเดือนค่ะ
อ่า
ลูกแรกเขาก็เริ่มตัดแล้ว ก่อนหน้านี้พี่ก็เอามาขายแล้วค่ะ ลูกค้าติดใจเนื้อสวยอร่อยเพราะว่า
ค่ะ อ๋อเนื้อสวย
ทุเรียนสีเกตก็คือเอกลักษณ์เขาก็คือจะกลิ่นจะไม่แรงมากค่ะ กลิ่นจะอ่อนๆหอมกลิ่นภูเขาไฟค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้จะเป็นแพ็คของเพื่อนที่เขาจองไว้นะคะ แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะเขาสั่งสองชุดจะเป็นของไซส์พรีเมียมราคาสองร้อยกิโลละสองร้อย
ค่ะใช่ค่ะเบอร์พรีเมียมขายเป็นลูกโลละสองร้อย
อ๋อเป็นลูกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ค่ะ เราก็เลยให้ดูทุเรียนกันไปก่อนนะคะ อ่า ลูกค้ามาแล้วค่ะ อ่า อ่าไปจอดรถก่อนแล้วมา อ่า เปลือกทุเรียนเอาไปทำอะไรไหมคะพี่
เป็นปุ๋ยค่ะ
เอาไปเป็นปุ๋ยพี่เอาไปใส่ที่ทุ่งนาเปล่า
ใช่ค่ะ ย่อยสลายได้ใช่ค่ะที่ทุ่งนาหรือตามสวนค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เอาไปเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีได้นะคะตากให้แห้ง ตากให้แห้งเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีค่ะ
นี่ค่ะ เรามาดูพี่เขาปอกทุเรียนกัน อันนี้เปลือกทุเรียน พี่ก็จะขนกลับเองเหรอคะ เปลือกทุเรียน
นี่ป้าแกทำสวนแกมาขอไป
อ๋อมาขอไปใช่ไหมคะขอไปทำปุ๋ย
ทำปุ๋ย ครับ ครับ
อ๋อ พี่ปอกทุเรียนมากี่ปีแล้วคะ
ร่วมสี่ห้าปีได้แล้วครับ
โอ้สี่ห้าปีแล้วความชำนาญพี่เขาสุดยอดเลยค่ะ เออ
ปีนี้เข้าปีที่ห้าค่ะ
ปีนี้เขาปีที่ห้า ตอนแรกๆต้องฝึกไหมคะ หรือเป็น
ตอนแรก
แรกๆค่ะ ตอนแรกๆตอนที่พี่ปอกทุเรียน
ๆคือแรกๆผมตอนนั้นขายผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ
จ้ะ
ขายสตรอเบอรี่พอดีสตรอเบอรี่มันหมด
ค่ะ
ทีนี้ไม่รู้จะขายอะไรก็เลยจับทุเรียนมาเลย
พอจับทุเรียนเลยใช่ไหมคะ
ยังปอกไม่เป็นนะครับ
ค่ะ ตอนนี้คล่องแล้วค่ะ
เอามาขายเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วก็เลย
กว่าจะคล่อง กว่าจะคล่องก็บาดมือไปได้หลายแผลเหมือนกันแต่ละวัน
จ้ะเชิญค่ะ อืม กว่าจะคล่องก็บาดมือนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่เขาชำนาญร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้บาดจนไม่กลัวจะบาด
อ๋อ ค่ะ อันนี้ลูกค้าซื้อ อ๋อลูกแพ็คนี้สวยมากๆเลยค่ะพี่ อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะใช่ค่ะเนื้อกรอบนอกนุ่มในค่ะ
จ้ะ เราแบบ แต่ส่วนเราชอบลูกสุกๆอ่ะค่ะเชิญค่ะ นี่ค่ะขายออกเร็วมากเลยค่ะนี่ไม่กี่ชั่วโมงมาแป๊บเดียวพี่เขาก็จะได้กลับบ้านแล้ว
อันนี้ของขวัญสองสองแพ็คนี้
ใช่อันนี้ของขวัญสองอัน สองแพ็ค ส่วนของหนูก็จะเป็นตรงนี้เดี๋ยวเราได้ชิมทุเรียน สุกๆโอ้โห
เนื้อสวยงามมากสวยทุกภูเลย
ใช่สวยจริงๆค่ะสวย
อันนี้จะเนื้อรอง
อ่า
ไม่เคยเก็บ อันนี้คนมาทาน ของหมอนทองของจันทร์ครับ
อ่ะ นี่ค่ะเราซื้อทุเรียน สี่แพ็คของเพื่อนสองเนาะของหนูสองแต่ว่าพี่เขารับประกันเนื้อเพราะว่าอร่อยจริงๆเดี๋ยวสีเราจะมาดูจากข้างนอกได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เป็นไงครับเมื่อกี้
สีสวยแล้วแหละ เรามองสีสวยแล้วค่ะเพราะว่าทุเรียนพี่เขารับประกัน เนื้อนะคะลูกค้าก็เลยมาบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับ
การการดูทุเรียนว่าเป็นทุเรียนแก่นะคะก็คือดูลักษณะ
จ้ะ
ลักษณะน้ำน้ำจะเริ่มโค้งงอแล้วก็ปลายน้ำจะเริ่มเป็นสีน้ำตาล
จ้ะ
ร่องพูจะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ร่องพูตามร่องพูจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม
จ้ะ
แล้วก็ตรงตรงขั้วตรงปลิงตรงนี้จะบวม
บวมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อแล้วเนี่ยคะรับประกันเนื้อเริ่มต้นขีดละห้าสิบห้าบาทพี่ก็ขายขายแต่เนื้อเนื้อยังไงก็คือ
ค่ะช่างช่างเนื้อล้วนอย่างเดียวค่ะ
เนื้ออย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือช่างเนื้อขีดละห้าสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าช่างเป็นลูกก็คือโลละสองร้อยค่ะอันนี้จะคือสวยพรีเมียมใช่ค่ะ
อ๋อโลละสองร้อย ค่ะ อ๋อ
ราคานี้ถือว่าไม่แพงค่ะเนื้อสวยมาก
อ่าพี่จะขายเป็นเม็ดเม็ดน้อยๆอย่างนี้ไหมคะเผื่อมีบางคนอยากซื้อเป็นแค่ผู้เดียวกินผู้เดียว
อ๋อได้ได้ค่ะลูกค้าจะแบ่งเราเราแบ่งขายได้ตามตามงบลูกค้าอย่างเช่นลูกค้าจะซื้อหนึ่งภูสองภูเราก็แบ่งขายให้ได้
อ๋อ อ๋อได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อก็แบ่งขายให้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นทุเรียนของเจ้าประจำที่พี่ไปรับมาเลยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
คือเขาจะคัดมาให้เลยว่า
ค่ะ
เป็นไซส์เบอร์เล็กเบอร์กลางเบอร์สวยพรีเมียม
จ้ะในนี้
คือเราขายทุเรียนคัด
ยังมีลูกสุกไหมพี่หรือว่าต้องรอบ่มอีก
ต้องบ่มคืนนี้อีกคืนหนึ่งก่อนค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ล็อตนี้เพิ่งไปรับมาเมื่อคืนนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องบ่มอย่างน้อยประมาณสองถึงสามคืน
อ๋อสองถึงสามคืนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมพี่รับมาคราวละกี่ตันอย่างนี้เหรอตันละเท่าไหร่
ไม่ไม่ถึงตันค่ะล็อตหนึ่งก็ประมาณเคยรับมาสูงสุดก็สี่ร้อยโลค่ะ
เอ้ย อ๋อสี่ร้อยโลใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สี่ร้อยโลล็อตหนึ่งสูงสุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ก็ ขั้นต่ำที่เรารับมาก็สองร้อยโลค่ะ
จ้ะ
ก็คือจะได้คุ้มค่าน้ำมัน เพราะว่า
อ๋อ
เราไปกลับค่ะก็มีต้นทุนค่าน้ำมันค่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาอย่างต่ำก็สองร้อยโล
ค่ะ จ้ะ
ก็กะว่าขายหนึ่งวันครึ่งค่ะ เพราะว่าเราขายต้นไม้ด้วยเราก็จะได้มีเวลาแบ่งเวลาไปขายต้นไม้
อ๋อ ขายแค่วันครึ่งก็หมดแล้วโอ้โหแสดงว่าร้านนี้ลูกค้ามาอุดหนุนเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้นอกจากรับเป็นเงินสดแล้วก็ยังมีโอนทางธนาคารก็ได้ใช่ไหมคะพี่
ค่ะ แล้วก็สแกนโครงการของรัฐก็รับสแกนด้วย
อ๋อโครงการของรัฐก็รับสแกนด้วยเข้าร่วมโครงการด้วยของของพี่อืมทุเรียนพี่เยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ ภูสวยมากค่ะคัดพิเศษเลยค่ะภูสวย
อืม จ้ะก็แล้วเราขายทุเรียนนี้พี่จะขายไปถึงเดือนเดือนเท่าไหร่พี่
ประมาณฤดูกาลทุเรียนก็จะมีถึงประมาณเดือนปลายเดือนกันยายนค่ะ
จ้ะอ๋อประมาณเดือนกันยา
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ บางบาง บางเจ้าเขาก็มีขายทั้งปีค่ะเขาจะเวียนตัดแต่ละสวนเพราะเดี๋ยวนี้ทุเรียนเขาปลูกหลายพื้นที่ค่ะ
จ้ะ อ๋อหลายพื้นที่เดี๋ยวนี้เราก็เห็นว่าที่สุรินทร์เราก็มีเนาะที่ปราสาท
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่อำเภอปราสาทที่กับเชิงบัวเชษก็เริ่มปลูกแล้วค่ะ
อ๋อ จ้ะพี่ไปดูสวนเขาแล้วหรือยัง
ยังค่ะ
อ๋อยังใช่ไหมอ๋อแต่ว่าเห็นไปสวนศรีสะเกษเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปเที่ยวสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะ ที่อำเภอขุนหาญ
อ๋อ ค่ะ
ช่วงเนี้ยจะจะบวมบวม
ไอช่วงนี้ของทุเรียนจะบวมๆเราเราก็ยังไม่รู้หรอกเราให้พี่แม่ค้าเคาะให้เราเองอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ แต่คือถ้าถ้าจะชัวร์ก็คือเรา เราเคาะเสียงแต่อย่างไซส์ไซส์เนี้ยทุเรียนจะเป็นทุเรียนเปลือกบาง
อ๋อ จ้ะ
เนื้อแน่นบางทีเสียงเคาะไปเสียงเพี้ยน
อ๋อเคาะไปเสียงเพี้ยน
เสียงเพี้ยนใช่ใช่เดี๋ยวจะลองสาธิตให้พี่ฟัง
อ่ะพี่เขาจะเคาะให้ดูแต่ถ้าเราเราเคาะไม่ถูกเราก็เลือกจากร้านที่พี่เขาใส่ให้ว่าเราอยากได้อันไหนอ๋อ
ก็เช็คเนื้อดูก่อนได้ จ้ะ เลือกตามความชอบของลูกค้าว่าลูกค้าเลือกกินเนื้อสุกแบบ
จ้ะอ๋อ บางทีเราแค่คอมเมนต์บอกไปว่าอยากได้ลูกสุกพี่เขาก็เลือกให้ได้หมดเลย
แบบเนี้ยเสียงยังตึงอยู่ เสียงยังตึงอยู่เสียงยังแน่นก็คือเนื้อยังแข็งอยู่ยังไม่สุก
อ๋อเนื้อยังแข็งอยู่
ต้องบ่มคืนนี้น่าจะเริ่มสุกพรุ่งนี้ประมาณช่วงบ่าย
จ้ะ
จ้ะช่วงบ่ายแต่ถ้าอากาศร้อนก็ทุเรียนก็จะสุกเร็วค่ะทุเรียนจะคายน้ำแล้วก็เนื้อก็จะสุกเร็วขึ้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
อันนี้เสียงยังตึงๆอยู่
จ้ะ
ค่ะ
ได้ยังตึงๆอยู่นะคะอันนี้
ค่ะ ภูสวย
โอเค อ่าได้ค่ะเราก็มาดูมาอุดหนุนร้านที่ทุเรียนคัดคุณภาพเกรดเอแล้วมีใครไปซื้อแล้วเอาทุเรียนมาคืนไหมคะพี่มีไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าเราเราขายแบบว่าสบายใจเนาะเราก็จะให้ลูกค้าดูเนื้อดูอะไรให้มั่นใจแล้วก็
อ๋อไม่มีเลยมีแต่แบบ จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
รับประกันเนื้อให้ลูกค้า
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะคือลูกค้าติดใจแล้วก็กลับมาอีกเรื่อยๆต่อให้ว่าเคยมีย้ายร้านไหมคะพี่
ค่ะใช่ค่ะ ตั้งตรงนี้ประจำค่ะครั้งแรกที่เริ่มมาขายที่สุรินทร์ก็ขายอยู่เส้นไปทางสีขอนะคะ
อ๋อตั้ง อ๋อค่ะ
ขายอยู่ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะแล้วก็ย้ายมาเส้นนี้ค่ะ
อ๋อลูกค้าก็ติดใจก็คือรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้บ่อยๆก็จะมาหาเราบ่อยๆอ๋อที่ประจำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะตรงนี้เป็นที่ประจำเลยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีทุเรียนชะนีไหมพี่หรือมีแต่หมอนทอง
ชะนี ข้างในมีชะนีไหม ไม่ชะนีไม่เป็นชะนีบ่มไว้ที่ห้องค่ะเมื่อคืนเอามาอยู่เข่งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อมาเข่งหนึ่งชุดนี้สวย
สวยค่ะสวยสีเหลืองเข้มเลย
จ้ะอ๋อแต่ว่าตอนนี้เราได้กินหมอนทอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินให้จุใจเลยนะคะคืนนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่จีมากๆเลยนะคะ ที่มาเอ่อให้ความรู้เกี่ยวกับทุเรียนเนาะแล้วก็ผ่าทุเรียนให้เราดูเนาะยังไงก็เดี๋ยวมาอุดหนุนเนาะอืม
ค่ะ ค่ะค่ะ เป็นความรู้เป็นความรู้เบื้องต้นง่ายๆก่อนค่ะค่ะค่ะ
เบื้องต้นเนาะใช่ ที่พี่เขาพูดมาบางทีเราเคาะไม่เป็นหรอก
เพราะว่า รายรายละเอียดก็คือเยอะค่ะแบบว่าเป็นแบบทุเรียนเนาะคือเป็นเป็นแบบเนื้ออยู่ข้างในอ่ะคือเราต้องดูเนื้อ
จ้ะ
จ้ะใช่ค่ะอันนี้เราก็ให้ข้อมูลเบื้องเบื้องต้นก่อน
จ้ะได้ค่ะพี่เดี๋ยวเราก็ค่อยกินทุเรียนกันเนาะขอให้
ค่ะ
ทุเรียนสุกไวๆแล้วได้มาขายให้ลูกค้าช่วยอุดหนุนกันเยอะๆนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนาะจ้าวันนี้ขอบคุณพี่มากค่ะพี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ